ครับ เมื่อเรามารู้จากส่วนประกอบของรูบิกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะมาแก้ปัญหารูบิกกันนะครับ ขั้นแรกที่จะสอนเลยก็คือ การทำขอดนะครับ ก็คือการนำชิ้นขอบมาล้อม center สีเหลืองเอาไว้นะครับ นี่คือขั้นพื้นฐานเลยนะครับ ก็คือการทำขาวล้อมเหลืองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องสนใจชิ้นอีกสี่ชิ้นนี้นะครับ เราสนใจแค่เพียงให้มันเป็นเครื่องหมายกากบาทเท่านั้นนะครับ สมมติว่าอันนี้เนี่ยมันมีสีขาวขึ้นมาอยู่แล้ว เราก็คือไม่ต้องสนใจมุมนี้เลยนะครับ เราสนใจแค่เฉพาะเครื่องหมายกากบาทนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะสอนนะครับว่าการเริ่มทำอย่างเงี้ย เอาชิ้นขอบนะครับ มาล้อมเอาไว้เนี่ย มาล้อมเหลืองไว้เนี่ย จะทำยังไงนะครับ ก็เริ่มจากเรานำ center สีเหลืองไว้ด้านบนนะครับ center สีขาวไว้ด้านล่างนะครับ แล้วเราก็มองหาครับ นี่ครับ ชิ้นขอบสีขาว แล้วก็บิดขึ้นมาครับ อีกชิ้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็บิดมันนี้ครับ อยู่นี้ก็บิดมันขึ้นมาครับ มองหาต่อครับ อยู่ตรงนี้ครับ ก็บิดให้มันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราบิดขึ้นมา สังเกตดูว่าชิ้นนี้ที่เราทำขึ้นมาไว้อยู่แล้วมันจะหายไป เราก็ต้องบิดหลบไปก่อนนะครับ ตำแหน่งนี้มันไม่มีขาวอยู่ เราก็บิดมันขึ้นมาได้เลยครับ มองหาชิ้นขอบสีขาวต่อนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านล่าง แล้วก็เพียงแต่มองหาให้มันตรงกันนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็บิดสองครั้ง ชิ้นนี้ก็จะครบ ก็คือการทำขาวล้อมเหลืองแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปที่จะสอนนะครับ ก็คือว่า การที่จะเอาขาวเนี่ย ชิ้นเอ็ดสีขาวเนี่ย ลงไปไว้ที่ center สีขาวด้านล่างนะครับ วิธีการทำก็คือทำให้มันถูกแกนของมันด้วย อย่างนี้ครับ สมมติว่าเราบิดลงมาเนี่ย มันเป็นสีขาวแล้วใช่ไหมครับ ก็คืออยู่ในด้าน center สีขาวแล้ว แต่สำคัญก็คือมันต้องตรงกับแกนของมันด้วยนะครับ ทุกทุกทุกสี อย่างนี้ครับ เราจะมาดูนะครับ ว่าจะทำกันยังไงก็คือ เรามองดูว่า ขาวติดกับสีอะไรครับ อย่างนี้สีน้ำเงินนะครับ เราก็บิดมันไปหาแกนสีน้ำเงิน อย่างนี้ครับ เมื่อตรงแล้วเนี่ยให้บิดด้านหน้า ลงสองครั้งนะครับ ไม่ว่าจะทวนหรือว่าตามก็ตามนะครับ หนึ่ง สอง นี่ครับ แล้วมันก็จะตรงแกนของมันด้วย ทำอย่างนี้ให้ครบ ทุกเม็ดนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับ ขาวส้ม ติดแกนอยู่แล้ว ก็บิดลงไปเลยครับ สองครั้งครับ นี่ครับ สมมติว่า ขาวแดง ก็ให้บิดหาแกนแดง ซึ่งตรงอยู่แล้ว ก็บิดลงเลยนะครับ ขาวเขียว ตรงแกนอยู่แล้ว ก็ให้บิดลงสองรอบครับ แค่นี้เราก็จะได้ขอดขาว ที่ถูกต้อง แล้วครับ ตรงแกนของมันด้วย